สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะเวลาออกรถใหม่ป้ายแดงอยากจะให้หลวงพ่อเจิมเจิมเจิมเพื่อความเป็นสิริมงคลนิดนึงแต่ระหว่างเจิมนี่สิคะ
รถคันนี้อาจารย์เจิมให้รับรองขับเร็วแรงเหยียบตีนแตกชนทุกแยกแหกทุกโค้งชนทุกแยกแหกทุกโค้งตีลังกาข้างถนนกระโจนทางด่วนป่วนทางรถไฟสไลด์ฟุตบาทฟาดราวสะพาน
ฟังไม่ผิดค่ะออกรถใหม่ป้ายแดงเพื่อความสบายใจขอนัดหลวงพ่อเจิมให้เต็มๆหน่อยค่ะท่านอยากเตือนสติผู้ขับรถนะคะเวลาขับเนี่ยให้นึกถึงพรที่เตือนจะได้ขับช้าๆเพื่อความปลอดภัยว่าแต่ถ้าจะถอยรถกลับบ้านไม่เจิมแล้วจะทันไหมคะหลวงพ่อ
รถคันนี้อาจารย์เจิมให้รับรองขับเร็วแรงเหยียบตีนแตกชนทุกแยกแหกทุกโค้ง
ส่วนข่าวนี้เอาใจคนชอบเล็บสวยเล็บแฟนซีมุมนี้เลยค่ะมีเล็บให้เลือกเพียบแต่อยากจะมีเล็บสวยๆออกงานทั้งทีมันต้องตรงตามคอนเซปต์ที่ออกแบบด้วยสิคะ เล็บนี้ค่ะอยากจะให้เป็นใบพัดมันต้องหมุนได้มันต้องขยับได้
เทคนิคที่กำลังมาอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ หมุนได้หมุนได้ค่ะ เราจะบินไปพร้อมกันนะคะ
ถ้ามันไม่หมุนเดี๋ยวเราหมุนเองยืนไปหมุนไปหมุนแล้วสวยหมุนแล้วดูมีอะไรอะไรหรือว่าจะใช้ปากเป่า แบบนี้ก็หมุนได้ค่ะ
ปั้นแชมป์โลก
Okay. Yeah.
จัดว่าเป็นเล็บที่ทำให้เรามีกิจกรรมยามว่างดูมีอะไรอะไรทำแบบไม่เหงาดีนะคะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของกิจกรรมที่เราต้องออกแรงนิดนึงเอ๊ะหรือว่าออกเยอะนะไปกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่สนามกีฬาพระราเมศวรมีการแข่งขันกีฬาสีประจำปีจัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน มีมาหลายประเภทกีฬาทั้งลอดห่วง ปากระป๋องคือจะใช้วิธีปาหรือว่าโยนเนี่ยได้หมดนะคะไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันปิดตาตีกบให้ผู้เข้าแข่งขันปิดตาแล้วก็เดินไปตีกบอย่างผู้เข้าแข่งขันก็มีเทคนิคหลากหลายนะคะพี่คนนี้เล็งแล้วค่ะทิศทางประมาณนี้ฉันนับก้าวประมาณนี้ตรงแน่นอน ถึงเวลาจริงไปไหนอะคะเนี่ยหากบไม่เจอส่วนพี่คนนี้พลังเยอะหน่อยค่ะเน้นตีตีไปก่อนตีทุกอย่างที่ขวางหน้าตีจนกบกระเด็นไปแล้วคุณพี่ยังไม่หยุดตีเลยค่ะ คุณพี่ตีโหดเหมือนโกรธใครมานะคะเนี่ยแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเพลิงไพรเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะอันนโทพะละโทโหติให้ข้าวชื่อว่าให้กำลัง
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูศิลปะบนทุ่งนาครับจากฝีมือชาวนาในมณฑลเฮหลงเจียงของจีนซึ่งใช้ต้นกล้าหลากสีนะครับทำเป็นลวดลายศิลปะบนนาข้าวตลอดระยะเวลาการเพาะปลูกหลายเดือนจนเกิดเป็นภาพศิลปะสุดยิ่งใหญ่เราจะลากันไปพร้อม